Hello world สวัสดีสวัสดีชาวโลกทุกท่านกันนะครับวันนี้ก็ผมเกมไม่เคย วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Minecraft หนึ่งจุดสิบ เป็น part ที่สามกันนะครับ ก็คือหลังจาก part ที่แล้วเราก็ได้ ถอนต้นไม้ตรง โน้นนะครับเท่าที่เห็นอยู่ แล้ววันนี้เราจะไปลงเหมืองกันเลยนะฮะเราจะเอา ของนิดๆหน่อยๆลงไปด้วยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีไม้เพียงพอเท่าไหร่ ที่จะไปทำของนะฮะ เอา เบลอ เอา แล้วกูไปห้อยไว้ทำไมวะ โอเคเอาอันนี้มา ทำ pickaxe นะฮะ แล้วก็ ไปหาหิน สักนิดหน่อยๆนะครับผม นะฮะ สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ เอามาให้พอครับได้นะฮะ สิบเอ็ด จริงๆมันต้องใช้เก้าอัน เปิดประตูไว้เลย รับประกันพูดผี ปีศาจไม่กล้าเข้ามาหรอก โอเคเหลือไว้บล็อกหนึ่งก็ จับยัดหีบนะฮะ เราก็ได้ไม้มาเยอะ หลังจาก โอเค บ้านตรงนี้ปิดไป เนี่ยบ้านเราน้ำมันก็เป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะ แต่รู้สึก ไฟค่อนข้างน้อยอ่ะ โอ้เราเห็น something suspicious ข้าวสุกแล้วนั่นเองนะฮะ
ช่องเจ็ดเนี่ย
โฆษณาได้
ช่องเจ็ดมันก็เคยเล่น
โอเค
ไม่เคยเล่นไม่เคยเล่น
นะฮะแล้วก็ปลุกเข้าต่อไป
ไม่เคยเล่นเลย
เรื่องอะไรไม่รู้อ่ะมันมี
นี่
นางเอกเป็นโนราแล้วมันเป็นทหารอากาศ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นำมโนรา
เขาเล่น
โอเคนะฮะก็
หรือมันเล่นช่องสามก็ไม่รู้
เถียงกันอยู่ ระหว่างนี้ก็ไปตัดขนแกะแล้วก็ลุยถ้ำกันเลยฮะ โอเค ทำไมถึงคำว่าโอเควะ ก็ ก็อีกแล้ว โอเคตรงนี้ไม่มีอะไรนะ เราจะไปดูที่อื่นๆกันดีกว่ากันนะฮะ โอเค โอ้ ตรงนี้ก็ทำเป็นทางทะลุ เราจะหาที่ขุดที่มันดีๆซะหน่อย เช่นแถวๆนี้แหละ ขี้เกียจ จบปะ นะฮะ แล้วก็ เปิดไว้หน่อย ทำพื้นที่มันกว้างๆเหมาะกับการขุดหน่อยซะบ้าง โอเค ใช้ถ้ำนี้แล้วกัน จะได้เป็นการประหยัดพื้นที่ไปในตัวนะฮะ ตัวนี้ เอามาวางทับไว้ทำเป็นทางเดิน แล้วก็ตรงนี้ก็จะขุดต่อไปเรื่อยๆ ระหว่างขุดก็มาวนกันดีกว่า วนกันอีกแล้วนะฮะ ก็สำหรับในคลิป part ที่สองก็เกิดอาการสิงสโลนิดหน่อย
หาเตี๋ยวอ่ะ
ก็ก็ขออภัยด้วยนะฮะ ก็ ขุดไว้หน่อยหนึ่ง ขุดไว้สักนิด นี่ฮะ เป็น ทางเข้าเมืองนะฮะ ตอนนี้เราโอเค เราเห็นแกะ ก็ตัดขนฮะ แกะสีเหลือง อ้าว ตัด โอ้โห ขนแกะ ได้มาค่อนข้างดีพอสมควรนะฮะ แล้วก็จะไปผจญภัยข้างนอกกันดีกว่า ดูซิว่ามันมีถ้ำตรงไหนไหม เราจะไปลงถ้ำ นะครับ สังเกตจากตรงนี้ก็ยังมีแกะ โอ้ คันปาก ตัดขน ถอนขน ยังถอนไม่หมด โอ้ โอเคเลย ถ้าใช้อันนี้ตัดมันก็จะได้เป็นใบไม้ออกมา
แกรบ
นะครับ
แกรบ
ตัด
แกรบก็บอกว่าแกรบ
โอเค
ไม่ได้ยินอยู่ในทีวี
เราก็เห็นถ้ำละ แต่ถ้ำนี้คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง
ไปได้ไหม
โอเค หิวข้าว
เอากูก็ไม่รู้ก็มาตอบไปถูก
ในไมค์ครับ มีข้าว รู้สึกฟูสตัฟเรา พอสมควรนะ
ที่สีข้าวสารมันก็
แล้วก็
แก่นี่มัน
เซอร์เวย์แถวๆนี้เล่นๆดีกว่า
ข้าวเปลือก ทำไมมันมันมันไม่รู้จริงเหรอวะหรือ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 ว่ามันแก๊สเปล่าวะ
โอเค อาจจะมีเสียงบ้านคุยกันนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร
พวกนี้มันไม่ค่อยรู้
นะ เดี๋ยวคราวหลังอาจจะมีการปรับปรุงเรื่องเสียงนิดนึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับอย่างรวดเร็ว ครับอ่ะ โอเค โอเค นะครับ เราก็ได้ทอชมาหน่อยหนึ่ง ทอช คนทำนา
พวงสวรรค์มันไข่เนี่ย
หก ขุดแบบนี้แหละ ก่อนอื่นเรามาดูปริมาณแสงกันนะครับ ตอนนี้ก็แสงประมาณเจ็ดบล็อกก็ปักไฟ แต่ปักรักษาและให้ระยะห่างได้ดีมาก ลิ้นอาจพันกันนิดหน่อย ขุด ขุด
โอ้ยเหลืออีกสอง
ขุด ตอนนี้อยู่ที่พิกัดที่ ห้าสิบสอง นะฮะ ขุดลงไป ก็จะเจอหินแปลกๆมากมาย
แต่ว่า
ไม่ได้
แต่ว่า
ตอบไม่ได้
โอเค แล้วก็ขุดกันต่อนะครับ เรื่อยๆ อ๋อ เจอดินอีกแล้ว
หนังสือตอบ ตอบที่หลัง
เหลือสองคนนะเว้ยผู้หญิงคนผู้ชายคน
แล้วก็ทำพื้นที่ทำ ทำที่ทำทางลงให้ดี โอเค เจอฐานแล้ว กดแสดงความยินดีด้วย
น่าเล่นนะ
กดทันต่อไป
และสังคมชายคนใครไม่ได้เลย
กด กดแล้วก็ได้เลเวลมานะฮะ
น่าจะ ถาม
พอสมควร และเลเวลนะครับ เราก็จะไปทำการอัปเกรดที่บวกนั่นเองนะฮะ ปักทอดไว้หนึ่ง ใช้นี่ขุดแล้วกัน รู้สึกมึนกับการใช้ pickaxe มาก ขุด
ปลดแอก
ขุด
อืมไม่ได้
ปัง ปัง
เออผู้ชายได้
โอเค ขุดรอบๆตรงนี้หน่อย เผื่อมันจะมี โอเค ไม่มีนะฮะ โอเค เอ้า เคลี้ยงทำไมวะ เป็นไรวะเนี่ย
สบายไปเลยสาม
แล้วก็เอากดตรงนี้กันต่อ ตอนนี้อยู่ที่พิกัด สี่สิบห้า นะฮะ ยิ่งต่ำยิ่งดี ต่ำกว่านี้อีกได้ไหม
อย่างนี้แล้ว
โอเค ตรงนี้ ปักป้าย
โคตรแย่
แค่ จะเดินลงหรือจะลง
ลง ลงลีลงลีลง โอเค
เดิน เก่าปะล่ะ
โอเค
เขาก็ตกกันนะกูไม่เห็นมีใครเดินเลย
โอ้โห แล้วก็ขุดมาพอสมควรเหมือนกันนะฮะ
บีบจมูกกูด้วย
แล้ว pickaxe อันแรกก็พังลงไปเป็นที่เรียบร้อย
โชคดี
ตามชื่อรายการหน่อยดิ
โชคดีไว้นี่มันได้สามหมื่นสอง
ขุดไปเรื่อย สวยงาม ขุดระยะห่างไว้สักสองบล็อกนะฮะ
อะไรไม่เหลือไว้ให้น้องน้อย
เอา pickaxe หินให้หมดกันดีกว่า
จองไปสามอัน
มัดเออ
อิ่มไก่นี่แทบจะไม่ได้กินเนี่ยเอาไปสามอัน
โอ้โห หิน ก็ได้ค่อนข้างเยอะนะเรามาขุดแร่กันแบบยาวๆเลย
ใครมาบิ๊กเอ็มอ่ะ
โอเค อีกสักอันหนึ่ง
เนี่ย
สักครู่นะฮะ โอเค Windows มันเด้งขึ้น
ไอ้แจ็ค
Windows มันเออนะฮะ
พุทเอบอสเอ
ขุดได้แบบมั่ว pickaxe ในการขุดมากอะ เจอถ่านอีกแล้วนะฮะ
แล้วล็อกเวท
ขุดต่อไป แล้วก็อยู่ในพิกัดที่ สามสิบสอง ลึกพอสมควร ขุดยันเช้าอะฮะ
มีอะไรอีก
เออ กูไม่มีลูกกูขี้
ไว้ข้างล่าง
ขุด
ง่าย
ข้างบนอ่ะ ก็ไว้ล่างเหรอ
ไว้ล่างก็ได้
โอ้ เจอเหล็กอีกแล้วนะฮะ
ไหน
เจอเหล็กก็ขุด ตอนนี้เรากำลังทำการดูเหล็กอยู่นะฮะ ไม่ใช่ถุงยางนะฮะ ที่เป็นแร่เหล็กนะฮะ โอเค มาสักหน่อยหนึ่ง
ไอ้นี่จะหมดตูดแล้วเนี่ย
แค่ตอนเย็นๆมันก็ดีอย่างนี้นี่เอง
ไอ้อายพระเอกอะ
ไม่ใช่ ไอ้คนในคนที่เป็นเจ้าของโรงพยาบาลน่ะ
ขุดสักสี่บล็อกไปเลย โอ้ pickaxe หินนี่แบบ
สายแว่นตาหาวายหลาน
ค่อนข้าง weak มากอะ
ใจดีนี่หน่อยโรงพยาบาลก็เจ๊งหรอก
มันเองเนี่ยเจ๊ง
ไอ้หลานมันไปหามูลนิธิมันอ่ะ
ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่
แต่ตัวมันเองมันไปเล่นการพนัน
สับสนด้านการใช้ pickaxe มาก ตรงนี้ทำทางขึ้น เผื่ออาจจะขยายทำความสลามต่อไป พังเป็นที่เรียบร้อยอีกแล้ว เผื่อจะทำห้องสำรองไว้อีกสักห้องหนึ่ง ตรงไปต่อ ก็อยู่ที่พิกัดเดิมเนาะ ฝั่งฝั่งนี้ก็ด้วย เนี่ย สว่างทั่วถึง เชื่อเถอะ เนี่ย ทั่วถึง อยู่ที่พิกัดยี่สิบหกแล้วนะ แล้วก็จะถึงสิบหกกันในเร็วๆนี้ ขออย่าให้เจอถ้ำ ถ้าเจอนี่ก็หนาวขี้เหมือนกันนะ No something สกุดูหมด โอเค ยังเหมือนเดิม ลึกเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวจะขุดแบบ ให้ดูวิธีการขุดแบบเต็มที่ ไม่ตัด
ไป
โอเค เหมือนได้ยินเสียงลาวานะ พิกัดสิบแปดแล้ว โอเค ดูสิครับ ความลึก ลึกจิมจิม อีกสักวักหนึ่ง โอ้โห สิบห้าแล้ว สิบสามแล้ว อีกวัก ลาวาช่างพอดี สวยงามฮะ กลับขึ้นไปข้างบนก่อน ทำอุปกรณ์เพิ่ม ก่อนที่จะลงเหมืองแบบเป็นพิธีรีตองไป ตรงนี้ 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 สวยงาม มืดยังอะมืดแล้ว อ้าว จวย มืดแล้วก็ทำการเข้าบ้าน ปิดประตูใส่ก่อนแล้วมานอนจุดๆๆกันนะฮะ แล้วก็ได้หินมาหน่อย ได้แร่มาฐานจำนวนมากมหาศาล ทำฐาน เอามาอีกสักหน่อยหนึ่ง นะฮะ ก็เป็นว่า ทำทอชสักหน่อย ปักทอชในบ้านให้ดีขึ้น แล้วกัน
E
ตรงกลาง ก็เป็นว่า part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันนะครับ ไปแล้ว bye ทีนี้แป๊บหนึ่ง เอาละ